4 เทคนิคการออกเสียงภาษาฝรั่งเศสให้ใกล้เคียงเจ้าของภาษามากที่สุดนะคะ ไปดูเคล็ดลับการออกเสียงกันเลยค่ะ เคล็ดลับที่1นะคะก็คือการออกเสียงให้สุดนะคะคนไทยโดยส่วนมากจะมีปัญหาการออกเสียงไม่หมดนะคะไม่สุดนะคะ จึงทำให้เจ้าของภาษาฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ วันนี้เรามีเทคนิคมาฝากค่ะ
La route.
ตัวอย่างเช่นนะคะ la route ถนนนะคะ เราต้องออก la route นะคะ ถ้าเราออกไม่สุดบางทีถ้าเขาไม่คุ้นเคยกับเรา เขาจะฟังไม่รู้เรื่องนั่นเองนะคะ
Le ventre.
Le ventre ท้องนะคะ
Une fenêtre.
Une fenêtre หน้าต่างค่ะ
La boîte.
La boîte กล่องนะคะ
Un miroir.
Un miroir กระจกค่ะ
La chance.
La chance ความโชคดีโอกาสค่ะ
La fête.
La fête งานสังสรรค์นะคะ
L'habitude.
L'habitude ความถนัดค่ะ
La police.
La police ตำรวจ
La semaine.
La semaine อาทิตย์สัปดาห์นะคะคำเหล่านี้นะคะส่วนมากจะเป็นคำเพศหญิงนะคะ จะลงท้ายด้วยตัวเอนะคะ เราจึงต้องออกเสียงท้ายคำนะคะไม่งั้นนะคะ เจ้าของภาษาจะฟังเราไม่ค่อยเข้าใจนั่นเองนะคะ ก็เป็นเทคนิคที่เรานำมาฝากนะคะแล้วก็2นะคะ เทคนิคการออกเสียงตัว R นะคะ
Le radis.
Le radis เราจะออกเสียงสั่นๆนิดนึงนะคะ เสียงตัว R นะคะหัวไชเท้าสีแดงค่ะ
Ralentir.
Ralentir ช้าลงชะลอตัวลงนะคะ
Rapide.
Rapide เร็วค่ะ
Le riz.
Le riz ข้าวค่ะ
Le repos.
Le repos การพักผ่อน
Le rideau.
Le rideau ม่านหน้าต่าง
Le rose.
Le rose สีชมพู
La rose.
La rose ดอกกุหลาบ ถ้าเป็นลาเราจะเป็นดอกกุหลาบนะคะ แต่ถ้าเป็นคำเพศชายจะเป็นสีชมพูนะคะ
La réalité.
La réalité ความจริง ความเป็นจริงนะคะ
La recette.
La recette สูตรอาหารนะคะ เห็นไหมคะตัว R นะคะ จะออกเสียงค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ เราต้อง ทำเสียงให้สั่นๆในคอเรานะคะ เหมือนเรากำลังจะขากเสลดอะไรอย่างนี้นะคะ และก็ 3 นะคะ เทคนิคการออกเสียงตัว U นะคะเจนเป็นเสียงที่ค่อนข้างออกยากพอสมควรนะคะ เพราะเขาเป็นเสียงสระเหมือนผสมสระอูและก็สระอือเข้าด้วยกันนะคะ
Tu.
จูเธอนะคะเป็นบุคคลที่สองที่กำลังคุยกับเรานะคะ
Le judo.
Le judo กีฬายูโดนะคะ
La jupe.
La jupe กระโปรงค่ะ
Le jus de fruits.
Le jus de fruits น้ำผลไม้ค่ะ
Les lunettes.
Les lunettes แว่นตานะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการออกเสียงตัว U นะคะ ค่อนข้างจะออกยากนิดนึง ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนนะคะ 4นะคะ เทคนิคการออกเสียงตัว Z นะคะ อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะเราต้องฝึกฝนนะคะ จะเป็นการออกเสียงให้สั่นๆนิดนึงในลำคอของเรานะคะ
Un poison.
Un poison ยาพิษค่ะ
Des fraises.
Des fraises สตรอเบอรี่
Zéro.
Zéro ศูนย์
Un zèbre.
Un zèbre ม้าลาย
Une pizza.
Une pizza ก็คือพิซซ่านะคะสำหรับวันนี้เราก็นำเทคนิคการออกเสียงนะคะ เพื่อให้พยายามออกเสียงได้คล้ายคลึงเจ้าของภาษามากที่สุด หรือว่าทำให้เขาเข้าใจเรามากที่สุดนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
Merci, au revoir.